อ่าทีนี้เราจะมาเข้าสู่ตำรานะครับ มันเป็นการ วิเคราะห์บอล ในเบื้องต้น นะครับ จริงๆการวิเคราะห์บอลเนี่ยหลายๆคนก็มีวิธีวิเคราะห์ที่มันแตกต่างกัน บางคนเนี่ย ใช้วิธีที่สามัญชนทั่วไปเขาใช้กัน ไม่ใช่บางคนหลายๆคนเนี่ย คือจะไปซื้อพวกหนังสือพิมพ์กีฬามาใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เวลาอาจจะพูดแทงใจดำใครก็ขออภัยด้วยนะไม่ไม่ได้พาดพิงแต่เราพูดความจริงกันนะครับ หลายๆคนก็ไปซื้อหนังสือพิมพ์กีฬามา แน่นอนล่ะมีประมาณสองยี่ห้อในประเทศไทยสองเจ้านะครับที่ทำตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมาดู สถิติของทีม นะดูสถิติ คืออันดับหนึ่งเนี่ยจะต้องดูโปรแกรมการแข่งขันและราคาก่อนใช่ไหมครับ อันดับสองเนี่ย ก็จะดูเอ๊ความห่างของทีมอย่างสมมุติเอาวันนี้ เอาเป็นสเปอร์แล้วกันนะ สมมติทีมอันดับที่หกที่เจ็ดอย่างเงี้ยที่ห้าที่หกที่เจ็ดกลางๆตาราง เจอกับทีมอันดับสักสิบ สิบห้า สิบหก อย่างพวกวิลล่าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่จะดูต่อไปก็คือ แฮนดิแคป หลายๆคนเนี่ย ดูเท่านี้แล้วก็ ตัดสินใจได้เลย ว่าจะลงทีมไหนนะครับ ซึ่งก็จะมีอีกบางคนนะครับที่จะ เข้าไปดูรายละเอียดเล็กน้อยๆ อย่างเช่น สถิติ head to head การเจอกันของบอลคู่นี้ ว่า แหม การเจอกันของทั้งสองทีมนี่มันมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ ทีมเจ้าบ้านดีกว่าไหม แล้วก็ฟอร์มการเล่นโดยรวมนะเอ้ทีมเจ้าบ้านดีกว่าทีมเยือนไหมคือถ้าครบองค์ประกอบพวกเนี้ยถ้าเจ้าบ้านดีหมดทุกสิ่งทุกอย่างปุ๊บ สมมุติเป็นเอาสเปอร์เจอกับวิลล่านี่ ถ้าฟอร์มในบ้านสเปอร์ช่วงนั้นก็ดีซะด้วย สถิติเจอกันก็ดีซะด้วย ฟอร์มสัก ห้าหก นัดหลังสุดสเปอร์ก็ดีกว่าวิลล่าร้อยละแปดสิบของคนเล่นครับ สเปอร์ไม่ว่าจะต่อครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกหรือลูกควบลูกครึ่งคนก็จะอยู่สเปอร์กันหมด เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการดูแบบ สามัญชนทั่วไปนะครับสามัญชนทั่วไปที่จะดูแล้วก็เอามาวิเคราะห์บอล แต่ทีนี้เนี่ย ถ้าวิเคราะห์กันแบบนี้เนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าผิด มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการวิเคราะห์เลย การดูทีมที่มีอันดับดีกว่าสถิติดีกว่า ฟอร์มการเล่นดีกว่า แล้ว ไม่ว่าจะต่อ ยังไงครึ่งควบลูกหนึ่งลูกลูกควบลูกลูกครึ่ง คุณก็จะเล่นทีมต่อ นี่มันเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนักนะครับ คือสิ่งที่จะบอกต่อไปเนี้ยมันก็ไม่ใช่ว่า จะเป็นสิ่งที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าการที่เจ้าออกแฮนดิแคปมาเนี่ย มันหมายถึงคำใบ้ นะครับแฮนดิแคปนี่หมายถึงนัยยะสำคัญในการที่จะบ่งบอกให้รู้ว่าบอลคู่นั้นนะครับมีความหมายว่าอย่างไร นะครับมีความหมายว่าอย่างไร เอาละทีนี้ เราจะทำยังไงล่ะ อันดับหนึ่งนะครับ ทีนี้มาดูการวิเคราะห์ในสไตล์ของผมเองซึ่ง จะสอน กันในบทเรียนต่อไปนี้นะครับว่าอันดับหนึ่งที่เราควรจะดูเนี่ย เราควรจะดูอะไรก่อน อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราควรจะต้องดูคือ การต่อแฮนดิแคปที่ค่อนข้างค้านสายตา เอาละสิ ค้านสายตาอย่างไร ค้านสายตาในที่นี้ก็คือ หนึ่ง บอลคู่นั้นมีการต่อที่น้อยผิดปกติ บอลคู่นั้นมีการต่อกันแบบน้อยผิดปกตินะครับ และสอง บอลคู่นั้นมีการต่อกันมากกว่าผิดปกติ อืม เอาละ ทีนี้ ใครก็เกิดคำถามต่อมาเอาแล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าบอลคู่นั้นต่อน้อยหรือต่อมาก เอาล่ะสิครับปัญหามันก็เกิดขึ้น ทีนี้ปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาที่ง่ายมากในการจะ standard มันลงไปนะครับ แล้วอาจารย์จะยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลย ปี สองพันสิบห้า ที่ที่เพิ่งจะแข่งขันกันออกมานะครับ เป็นฟุตบอล เอฟ เอ Cup แล้วกันเอาทีมที่ ต่อน้อยผิดปกติดีกว่า นะครับ ตัวอย่างแรก มี แข่งฟุตบอล เอฟ เอ Cup กันก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พบกับโบโลมิดเดิลสโบ อ่านะครับเห็นไหมครับ ราคาเปิดมาครั้งแรกเลยเนี่ย แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อลูกครึ่ง ได้น้ำเต็มเลยนะ อืม สองจุดศูนย์ศูนย์ นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อหนึ่งลูกครึ่ง ว่ากันด้วยฟอร์มการเล่นดีกว่า ก็คงไม่ต้องพูดถึงอะแมนซิตี้นี่อันดับหัวตารางของ เวทีพรีเมียร์ชิพนะครับสำหรับมิดเดิลสโบก็กลางๆตารางของ เดอะแชมเปี้ยนชิพกลางๆขึ้นมาทางหัวนิดนึงนะครับ แล้ว คือถ้าว่ากันตามความห่างของดิวิชั่นเนี่ย คุณว่าแมนซิตี้ต่อลูกครึ่งเนี่ย คุณว่ามันน้อยไปหรือเปล่า ต้องคิดนะครับต้องคิดนะคือแมนซิตี้เนี่ยขนาดเล่นใน เวทีเดอะพรีเมียร์ชิพเนี่ย เจอกับพวกสโต๊กอะไรก็ยังกล้าต่อสองลูกใช่ไหม เจอกับวิลล่ายังลูกครึ่งควบสองเลยอ่ะ ใช่ไหมครับ เจอกับทีมพวกอะไรอ่ะสวอนซีลูกครึ่งควบสองไอ้พวกเนี้ย คือ แมนซิตี้ก็กล้าๆต่อเกินลูกครึ่งอ่ะแต่ต้องคิดนะว่าเฮ้ยแล้วทำไมวันนั้นถึงต่อให้มิดเดิลสโบแค่ลูกครึ่งเอง แล้วเป็นลูกครึ่งที่ได้น้ำเต็มด้วย คนส่วนใหญ่ก็ไม่ทันคิดนะครับ ไปอยู่แมนซิตี้กันหมด เพราะคิดว่าโหบอลถ้วยนัดเดียวยังไงก็เอาแน่นอน ใช่ไหมครับ ไม่ทันได้คิดว่า เฮ้ยลูกครึ่งอ่ะมันนิดเดียวนะในในความคิดนะคือมันนิดเดียว ดูนะครับเหตุนะครับเหตุคือ ทำไมแมนซิตี้ต่อให้โบโลแค่ลูกครึ่ง นี่คือเหตุนะครับ เหตุก็คือแฮนดิแคป แปลเป็นผลออกมา แปลเป็นผลก็คือผลในทางวิเคราะห์ก็คือว่า แมนซิตี้มันก็ต่อทีมอื่นแบบลูกครึ่งควบสองสองลูกเลยเนาะขนาดเล่นในเดเล่นในพรีเมียร์ชิพด้วยกันแล้วทำไมต่อให้ทีมที่ เดอะแชมเปี้ยนชิพอะลีกต่ำกว่าทำไมต่อให้ ถูกมากลูกครึ่งแค่นั้นเองน้ำก็เต็มต้องวิเคราะห์ออกมาแล้วครับว่า แสดงว่าแมนซิตี้วันนี้น่าจะไม่ขาด เพราะว่าการที่ต่อลูกครึ่งนั้นน่ะมันต่อน้อยเกินไปและยิ่งได้น้ำสูงนะครับ สองจุดศูนย์ โอกาสได้กินก็แทบไม่มีเพราะยังไงคนก็อยู่แมนซิตี้กันหมด ผลปรากฏว่าแมนซิตี้แพ้โบโลไปศูนย์ประตูต่อสองครับ เนี่ย คุณต้องคิดก่อนข้อหนึ่งเลยดูแฮนดิแคปก่อนว่า มันมีการต่อแบบน้อยผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เป็นการแข่งขันระหว่าง วันนั้นเอาวันเดียวกันแหละ บอลถ้วย เอฟ เอ คัพครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์พบกับเลสเตอร์ซิตี้ เอาล่ะ คือทั้งสองทีมเนี่ยอยู่ใน เวทีพรีเมียร์ชิพเหมือนกันนะครับ แล้วปรากฏว่า ฟอร์มอะไรล่าสุดสเปอร์ก็ก็ดีกว่าครับโดยรวมดีกว่า ซึ่ง จะว่าไปแล้วฟอร์มของเลสเตอร์วันหูแย่มากแข่งมาสิบนัดหลังสุดแพ้ไปแปดนะครับ เสมอหนึ่งชนะหนึ่งอ่ะ เอาสิ <laughs> คือสเปอร์เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นทีมที่ เล่นในบ้านก็ โอเคครับใช้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยปัญหาวันนั้นคือเฮ้ยทำไมแล้ววันนั้นสเปอร์ต่อแค่ครึ่งควบลูกล่ะ อันดับหกเจอกับอันดับสิบแปดนะครับ สิบแปดหรือยี่สิบเนี่ยแหละ เราลองเทียบเป็น standard เป็นสมมติว่าวันนั้นมันไม่ได้แข่ง เอฟ เอ ครับ มันเป็นพรีเมียร์ชิพแล้วกัน ต่อแค่นี้คุณก็ต้องคิดแล้วนะ อ้าวมาดูเหตุก่อน เหตุสเปอร์ต่อครึ่งควบลูกน้ำประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า เกือบเกือบสองเลย แล้วทีนี้เหตุมันเป็นอย่างนี้แล้วผลของมันนะเราจะวิเคราะห์ได้ไง เลสเตอร์แข่งกับใครก็แพ้แข่งกับใครก็แพ้แข่งกับใครก็แพ้ ก็แสดงว่า มันน่าจะต้องโดนละหนึ่งลูกถูกไหมครับ มันน่าจะต้องโดนละหนึ่งลูก แล้วสเปอร์เป็นทีมใหญ่ไหมใหญ่ใหญ่มากๆคนละเกรดกับเลสเตอร์เลย มองกันผิวเผิน ไม่ต้องคิดอะไรมากมันสเปอร์มันก็ต้องมีหนึ่งลูกถูกไหม ไม่แต่ทำไมต่อมาครึ่งครบลูกอ่ะ ครึ่งครบลูกยิงหนึ่งลูกก็ได้ตั้ง หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า นะ ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากเลยคือคนส่วนใหญ่เนี่ยไปอยู่สเปอร์กันหมดคิดว่าหนึ่งลูกหนึ่งเม็ดมีแน่นอนกินละ หนึ่งจุดสี่ห้า แทงร้อยได้มานอนแน่ๆในกระเป๋าละสี่สิบห้าบาท แต่ผลปรากฏมันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เลสเตอร์พลิกชนะสเปอร์สองประตูต่อหนึ่ง เนี่ย มันคือตัวอย่างของบอลที่ต่อแบบน้อย เกินไป